ครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยปักร้อยบนตัวเดียวนะครับ สูตรนี้ ถูกมาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ วิธีคิดก็ง่ายนะครับนำหลักแสนมาบวก หลักร้อยบนบวกสี่คงที่นะครับเริ่มถูกแต่แต่งวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะครับ มาคิดย้อนหลังนะครับงวดวันที่สิบหกนะครับสี่บวกห้า เท่ากับเก้านะครับมาบวกสี่คงที่ก็ได้สามนะครับเลขที่ออกคือสามสามหกก็ไปถูกหลักร้อยตรงนะครับงวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับสองห้าหกเจ็ด สามบวกสามได้หกนะครับไปบวกสี่ของที่นะครับก็ได้ศูนย์เลขที่ออกคือศูนย์สี่หนึ่งนะครับก็ถูกหลักร้อยตรงนะครับเราก็ไปกันต่อกันที่งวดวันที่สิบหกเดือนแปดคืองวดหน้านะครับ หลักแสนก็คือเลขสี่นะครับไปบวกหลักร้อยก็คือเลขศูนย์นะสี่บวกศูนย์ก็ได้สี่นะครับแล้วก็ไป บวก สี่ของที่ก็ได้แปดนะครับได้ผลลัพธ์เป็นเลขปักร้อยบน ตัวเดียวสำหรับสูตรนี้คือเลขแปดนะครับโอเคครับผม แล้วก็ จัดชุดนะครับที่เป็น สูตรที่ผ่านๆมานะครับรวมจัดชุดได้ เลขนะครับเด่น ชุดเดียวนะครับคือเลขแปดสามห้านะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นเลขรองนะครับ โอเคครับผมตามนี้ capture ได้เลยนะครับ โอเคครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นขอทุกคนที่มาดูคลิปนี้ถูกหวยรวยทรัพย์วันนี้กันทุกคนครับสวัสดีครับ